สวัสดีครับผมพบกันแล้วครับผมมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้อง หาอยู่หากินครับมาหาเบิง ยามหนูครับ มาหาดูหนูครับว่า ที่ผมใส่บ่วงไว้มันสิได้บ่ได้ครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเลยครับว่า มันจะเป็นยังไงครับ นี่แหละครับพื้นที่ที่ผม ว่างกับดักหนูไว้นะครับเนาะ เบิ่งว่ามันสิมีห้อยมีหยังบ่ มันสิกินบ่ครับเนาะ นี่ครับ ผมใส่ไว้ส่วนนี้นะครับ ใส่ไว้ส่วนนี้ แต่ผมสิไปโซนทาง ต้นไผ่ก่อนนะครับเนาะ นี่ก็อยู่กลางคอไก่ผมเลยแหละครับ มาโซนทาง กบไผ่ก่อนว่ามันสิได้ สิมีหนูบ่ครับเนาะ ภาพเนาะเบิ่ง นี่นะครับโซนนี้แหละห้อยมันกัด ห้อยมันขุดครับเห็นบ่ ห้อยมันขุดครับ ห้อยมันขุด ห้อยมันขุดกิน เบิ่งบ่วงยังยังคือเก่าครับ โอ้ยังยังคือเก่าอยู่ บ่เห็นเลยครับตัวนี้ บ่มีเลย นี่นะครับหนูอยู่ในนี่นะครับนี่ นี่แหละ ข้างๆคอไก่นี่แหละ นี่กอไผ่ของเห็นบ่ อีกบ่วงหนึ่งครับ โอ้บ่เห็น มีอันหนึงครับผมห่างอยู่นี่ครับหนึ่ง นี่ครับ ห่างไว้นี่อันหนึ่งบ่เห็นเลยไปใส่บูบัดนี่ ยิงบ่เห็นเลยครับ ย่างหาครับ ย่างหากัน ติดอยู่ครับเดี๋ยวบ่เห็นบ่วงครับบ่เห็น มันมาทางไหนเนาะไปทางไหน มันต้องอยู่รอๆนี่แหละ แต่มันถือเลยแต่มันถือมันก็ตรงมานี่แหละครับ ถือมันก็ตรงแดนมาทางนี้ ย่างหาไป มันยังไงพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วได้แล้วถึกแล้วถึกแล้ว จัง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  จังบ่บันนี่จังบ่ ถึกบ่บันนี่ ถึกบ่วงผมบ่บ่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วตัวหนึ่ง ตายอันเซียน ได้แล้วได้แล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับ ผมมาแล้วไม่ถึก ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้วสิถึกบ่วง นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ได้กินบ่บันนี่ ได้กินบ่ ได้กินบ่ครับได้กินบ่ สุดยอดของหางครับ ได้แล้วครับได้แล้วเห็นบ่ครับ นี่ สุดยอดเลยครับผมสุดยอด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  ได้แล้วได้แล้ว นี่แหละครับเห็นไหมครับ ติดแอนเชนเลยครับ เห็นบ่ ผมว่าแล้วมัน เขาอยู่มันนั่น มันเขาบ่วงมันเหมือนห้อยมันออกเขาตำบ่วงผมอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฝีมือครับตัวแรกของปีตัวที่สองครับ สุดยอดเลยครับเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ได้แล้วมันก็ประสบความสำเร็จครับผม ได้แล้วผมก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ ได้แล้วเห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่ ฟาดไกลแท้ นี่ครับนี่ งูนี่นะครับนี่ผมใส่ไว้นี่ นี่บ่วงเสียไป นี่ เพิ่นก็จะออกมาจากหูบ่ ออกมาจากหูก็ สวดเบิ่มตำ ปุ่นน่ะพี่มันติดอยู่เพีย เบิ่งเนี่ยมันติดอยู่เพียอันเนี้ยพี่มาขวางนี่นี่ โอ้ขันมาขวางต้นไม้นี่ ก็สิบ่ได้เนาะ ได้ครับเป็นไดได้กินแล้ว หมกใส่อัน ปีกล้วยพอดีละมาแรง สุดยอดเลยฝีมือของเรา นี่ฝีมือผมครับ ฝีมือผมสุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะไปหาเบิ่งอีก ส่วนหนึ่งที่ผมใส่ไว้ทั้งพี่ สิมีบ่ ส่วนทางนี้ก็คือบ่มีเนาะบัดนี้เนาะ ส่วนทางนี้คือบ่มี หาเบิ่งมันบ่วงก็ไปใส่ละบัดนี้ บ่วงก็บ่เห็นแล้วครับโอ้ยส่วนนี้ แต่ว่ามีห้อยอยู่ครับนี่ ห้อยอัน ห้อยขุดอยู่ ห้อยขุดห้อยหยังอยู่ มีห้อยขุดห้อยเหรียญอยู่ เพีย เบิ่งห้อยมันมัน เบิ่งห้อยมัน ห้อยขุดห้อยเหรียญห้อยไงอยู่ นี่โอ้ยห้อยหนู ห้อยหนูกินหญ้าปุ่นนะ เบิ่งดูปุ่นนะโอ้ย ห้อยมันกินห้อยมันเชีย เพราะมันกัดหญ้าล่มปุ่นนะเห็นไหมครับ กัดสวนหญ้าผม หญ้าปลูกไว้แต่ให้ตั๊กแตน ห้อยมันกัดมันเชีย เดี๋ยวมันแรงเสียวบ่วงมาใส่ไม้อยู่ เดี๋ยวมาแรงหาบ่วงมาใส่ไม้ครับ <coughs> โอ้โห ห้อยมัน ห้อยหนู ห้อยหนูกินหญ้าปุ่นนะ ปุ่นนะ ปุ่นนะ ปุ่นนะห้อยมันเลียน ห้อยมันเลียน มันเลยคือปุ่นนะ ปุ่นนะห้อยมันกินหญ้า มันเรียน พูดอ่ะ โอ้หอมกินหญ้ากินยัง บักหลายเลย นี่แหละมันก็อยู่สวนบริเวณนี้แหละครับ มันก็อยู่ในนี่แหละ ในบริเวณนี้แหละในนี่แหละ ในสวนหญ้าผมนี่ มันอยู่ในนี่แหละครับ ในสวนหญ้าสวนหยังผมนี่แหละ นี่ ในสวนหญ้าสวนหยังผมนี่แหละ มองดู พื้นที่กันนี่แหละครับ หนูก็อยู่นี่แหละ แต่ก่อนเป็นป่านะครับเนาะผมว่าเห็ดป่าเห็ดหยัง ตัดต้นไม้ต้นหยังออก วันนี้ก็ ก็เลยมาเป็นสิ มันผมก็ดี พายาง นี่แหละครับบริเวณนี่แหละ หนู หมามาเขามากวนครับตัวนึงมัน หัวผมขาด หัวผมขาดหมาเขามาขุด หมามาขุดหูมันนี้ผมก็เลย เฮ็ดหัวไม่แล้ว เฮ็ดรถ รถน้ำรถยังไม่แล้วผมก็เลยสิ ก็เริ่มมาขุดอีกแล้วครับเริ่มเริ่มออกมาอีกแล้ว เห็นบ่ ทางมัน ทางมันโอ้ยทางมัน ทางมัน ผมเห็นหูมันแล้วครับ คุณเห็นบ่ในในคุณ คุณ ในในคุณ โอ้โห อืมเห็นไหมครับ บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวผมสิเอาอันกลับมาใส่ มาแรงสิว่างแผนไหมครับหาแนวมา ใส่ดีๆมาว่างดีๆ เดี๋ยวห้อยทางหนูครับนี่แล่นกันว่านี่ นี่แหละครับหมู หมูที่ม้ามาขุดครับ ถ้าม้าว่ามาขุดของผมหมูนี่เนี่ยโว้ย ผมสิได้ยังคักอยู่ แต่หมามาขุดก่อนหมาเขามาขุดเนาะ หมาเขามาขุดมาอย่าง มันก็เลย <coughs> บ่ได้ อันใด นี่ ถ้าหมาเขาบ่มาขุดนี่โอ้สิได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่แหละครับ ตอนเย็นตอนผมก็จะมาให้ ผมก็จะเอาบ่วงเอามาห่างอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ มาเบิ่งกัน ว่า ตอนเย็นจะได้บ่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากซ้ำนี้นะครับนี่ได้แล้วนี่เห็นบ่ ได้ตัวหนึ่งอยู่ครับได้ตัวหนึ่งอยู่สรุปผล ประกอบการมื้อนี้ได้ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ หนูสวยๆใส่สวยๆบ่บ่ใหญ่ปานใดครับหนูน้อยๆบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ถือว่าได้ครับ ประสบความสำเร็จ ในการที่เฮาเฮ็ดมาก็ได้แล้ว สุดยอดมากครับผมสวัสดีครับ